โอ้คุณวิศวะ <laughs> วิศวะร้อยลุงก็เพี้ยนอยู่เรื่อยเลย วิศวะช่างเจียระไนนะสักวันจะให้เจียเพชรเป็นพลอย หรือให้เจียพลอยเป็นเพชร <laughs> ว่าไปนู่นนะครับ ผมขอวิธีแก้ปวดหลังหน่อยครับปวดมาสองปีนี่จะสามปีแล้วโอ้ยปวดหลังเนี่ย มันทำไมถึงง่ายจังอีหลีเด้สิบอกให้เด้อ นะ อย่างนี้ก็ได้ครับยกขึ้นลงเงี้ยอ่าขึ้นลงหน้า ขึ้นลง ขอให้ทำตามคำที่ลุงบอกแล้วขึ้นลงขึ้นลง อะไรเกิดขึ้นทีนี้เอาเกรงไว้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 ฟังกันดีนะฟังกันดีนะ ปล่อย ว่าแล้วต่อไป สูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้น กลั้นไว้อืดไว้เกรงไว้ เกรงไว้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 อืดไว้อืดไว้เกรงไว้เกรงไว้เกรงเหมือนท่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเกรงไว้เกรงไว้ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไม่ไหวปล่อยพอปล่อยปุ๊บบิดตัวทันทีครับซ้ายขวานี่ ก็เงย รับรองเชื่อขนมแม่ยายกินได้เลยครับท่านี้เป็นท่าที่มหัศจรรย์ยิ่งในการที่ทำให้หายปวดหลังได้อย่างว่องไว ทันใจ พระเดชพระคุณ ทั้งหญิงและชายต่างวัยต่างขนาดถ้ามีปัญหาเรื่องปวดหลัง แค่นี้เองจบข่าวเลยโอเคไหมหวังว่าคงจะต้องใช้ทำให้เกิดประโยชน์แล้วครับคุณวิศวะผู้เชี่ยวชาญในด้านการเจรไนหรือว่าช่างเจียเจียมันทุกอย่างมันขวางหน้า โอเคไหม โอเคนะเอาละหวังว่าคงจะ ใช้เวลาเท่านี้ในการที่จะสื่อสารกันโดยง่ายนะครับ จบข่าวนะ Thank you very much ครับที่ใช้บริการลุงและคณะทำงานนะจ๊ะนะจ๊ะจบ